วันนี้เรามางานฝังลูกนิมิตนะคะ เริ่มงานพรุ่งนี้นะคะ นี่เป็นสถานที่ของ อ่า โบสถ์เก่าหรือว่าสิมเก่าตาม ที่ชาวบ้านเรียกนะคะ จะเรียกว่าสิมเก่า อันนี้คือด้านในนะคะ จะมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยคือพระบรมสารีริกธาตุนะคะ อันนี้คือ หลวงปู่จันทานะคะ แล้วก็มีพระประธานนะคะ แล้วก็ มีลูกนิมิตนะคะ อันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่หนึ่งแสนบาทนะคะ ของเจ้าภาพคุณสุภาพรอุตโลกุลนะคะ เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตองค์ใหญ่ ลูกใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ใหญ่โตมาก อลังการงานสร้างมากนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นบริเวณนะคะ บริเวณรอบๆเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็จะมี พ่อปู่แม่ย่า นี่นะคะ พ่อปู่แม่ย่า พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็น
เก้าอันนี้ยี่สิบสองนี่ก็ไล่
ลูกแก้ว ลูกแก้วสารพัดนึก
นี่ลูกที่หนึ่งนั่งพี่
นะคะ
เป็นติดไปนี่เห็นบ่นี่
ลูกแก้วสารพัดนึก
นี่เห็นบ่นี่
นะคะ
นี่เลขเห็นบ่นี่หนึ่งเห็นบ่นี่เห็นเห็นบ่นี่ตัวเกิดไล่มากบ่นี่เอา
อันนี้ลูกนี้ ลูกที่สองนี้ ลูกที่หนึ่งหนึ่งแสนบาทจะอยู่ข้างในนะคะ อันนี้ลูกที่สอง นะคะ ห้าหมื่นบาทนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก แดดส่องค่ะ แดดส่องเห็นไหมคะ สวยงามมาก นี่คือ นี่คือโบสถ์เก่า หรือว่าสิมเก่านะคะ ถ้าบ้าน ถ้าบ้านนอกเราเนาะ เขาจะเรียกว่าสิมเก่า พระอาจารย์ก็มาบูรณะนะคะ ทำใหม่นะคะ แล้วก็เราจะทำการฝังลูกนิมิตนะคะ ค่าขายผ่านไปผ่านมานะคะ พรุ่งนี้เริ่มงานนะคะ วันที่สิบหก สิบหกถึงสิบเก้านะคะ ตัดลูกนิมิตวันที่สิบเก้า แถวนี้จะเป็นลูกบริวารนะคะ ลูกบริวาร อันนี้มีปู่ท้าวเวสด้วยนะคะ สององค์นะคะ อยู่ข้างหน้าเลย นะคะ นี่คือบริเวณที่จะทำ พิธีนะคะ จะมีการบวชชีพราหมณ์พรุ่งนี้นะคะ วันที่สิบหก บวชชีพราหมณ์วันที่สิบหกนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาบวชชีพราหมณ์กันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลูก ลูก ลูกบริวารค่ะ ลูกละ สามพัน บาทนะคะ ก็จองไปกันนะคะ ลูกละ สามพัน บาท นะคะ แม่นางก็จองลูกหนึ่ง ญาติพี่น้องก็จองคนละลูกละลูกค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณ ไม่ใช่มีด้านเดียวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ตรงนี้จะเป็น ฝั่งข้างนี้จะเป็นโรงทานนะคะ เดี๋ยวจะมีโรงทาน เริ่มตั้งแต่บ่ายวันนี้นะคะโรงทานเนาะ อันนี้จะเป็นรายชื่อ ผู้ที่ร่วมทำบุญซื้อลูกนิมิตอาทิตย์สวัสดีค่ะ
อะไรสวัสดีครับ
ค่ะ
มันก็มาสิ
มาได้หลายมือแล้วจ้ะ
ที่
เนี่ยค่ะ เป็นบริเวณ เนี่ยค่ะ รอบวัดหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์ โบสถ์ใหญ่นะคะ ของทางวัดนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์ใหญ่เนาะ ทีนี้พระอาจารย์ก็จะทำเป็น เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ห้อยเขาเรียกอะไรเนี่ย สวยมากเลยนะคะ คือชาวบ้านทำนะคะ ชาวบ้านทำเอามาแฝนประดับนะคะ ประดับแล้วก็จะมีผ้าไตร เดี๋ยวเราจะแห่ผ้าไตรรอบโบสถ์กันนะคะ เนี่ยค่ะ แห่ผ้าไตรรอบโบสถ์นะคะ แล้วก็ จะมี มีรอบวัดเลยค่ะ รอบ รอบหมดเลย หมดบริเวณเลยค่ะ สวยงามมาก นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆ หรือไกลๆอยากมาก็มาได้นะคะ มีงานฝังลูกนิมิตนะคะ ที่วัดทุ่งสว่างปะโค ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ เริ่มงานพรุ่งนี้นะคะ ตัดลูกนิมิตวันที่สิบเก้า พรุ่งนี้วันที่สิบหก ตอนเย็นจะมี แห่ผ้าไตรนะคะ แล้วก็ บวชชีพราหมณ์นะคะ ใครอยากมาก็มาได้นะคะ สาธุบุญร่วมกันนะคะ สาธุสาธุนะคะ